นเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับการสร้างบ้านหลังใหม่กาลครั้งหนึ่งในเมืองแมนเชสเตอร์ มีสนามฟุตบอลที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำ โอลด์แทรฟฟอร์ด รังเหย้าของปีศาจแดง ยืนหยัดมานานกว่าศตวรรษ มันเป็นสังเวียนที่เคยต้อนรับตำนานอย่าง เซอร์บ๊อบบี้ ชาลตัน เอริก คันโตนา ไรอัน กิกส์ และคริสเตียโน โรนัลโด แต่วันเวลาผ่านไปทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลง จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงภายใต้ยุคของเซอร์จิม แรดคลิฟ เจ้าของร่วมคนใหม่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กำลังวางแผนครั้งใหญ่ พวกเขาตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะสร้างสนามใหม่ เราไม่ได้ต้องการเพียงแค่สนามฟุตบอล เราต้องการสร้างสถานที่ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมือง เป็นอนาคตของยูไนเต็ด และเป็นสนามที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือคำพูดของแรดคลิฟ และโปรเจกต์ก็เริ่มต้นขึ้น ทำไมต้องสร้างสนามใหม่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มีสองทางเลือกหนึ่ง ปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ด สอง สร้างสนามใหม่ที่จุแฟนบอลได้ หนึ่งแสนคนแม้โอลด์แทรฟฟอร์ดจะเต็มไปด้วยความทรงจำ แต่โครงสร้างเก่าแก่และข้อจำกัดทางกายภาพทำให้การปรับปรุงไม่ใช่เรื่องง่าย แถมยังอาจทำให้ทีมต้องย้ายไปเล่นที่สนามอื่นชั่วคราว สุดท้ายสโมสรเลือกทางที่ยิ่งใหญ่กว่า การสร้างบ้านใหม่ที่เหมาะกับอนาคต แผนสร้างสนามใหม่แห่งศตวรรษแมนยูไนเต็ด ประกาศว่าสนามแห่งใหม่จะเป็นหนึ่งในสนามที่ทันสมัยที่สุดในโลก รองรับแฟนบอลได้ หนึ่งแสนคนใหญ่ที่สุดในอังกฤษ หลังคาขนาดยักษ์ ปิดได้รองรับทุกสภาพอากาศ มีโซนแฟนโซนและลานพลาซ่ากว้างขวาง ออกแบบโดยบริษัทสถาปนิกระดับโลก นอกจากนี้สนามแห่งนี้จะถูกใช้ไม่เพียงแค่ฟุตบอล แต่ยังสามารถจัดคอนเสิร์ตระดับโลก และอีเวนต์กีฬาอื่นๆได้อีกด้วย ค่าใช้จ่าย และการลงทุนครั้งใหญ่ แผนการสร้างสนามใหม่คาดว่าจะใช้เงินกว่า สองพัน ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร แหล่งเงินทุนจะมาจากรายได้ของสโมสรเอง การขายสิทธิ์ชื่อสนาม เงินกู้จากสถาบันการเงิน การเดินทางสู่อนาคตของยูไนเต็ด แผนการก่อสร้างสนามใหม่จะใช้เวลาประมาณ ห้า ปี และตั้งเป้าเปิดใช้งานในฤดูกาล สองพันสามสิบสาม สิบเอ็ด ระหว่างนั้น โอลด์แทรฟฟอร์ดจะยังคงเป็นรังเหย้าของทีม แต่ในวันที่สนามใหม่เสร็จสมบูรณ์ โรงละครแห่งความฝันก็จะถูกปิดฉากลง และถูกแทนที่ด้วยสนามแห่งอนาคต บทสรุปของนิทานลูกหนังแฟนบอลต่างตั้งคำถามว่า สนามใหม่จะนำพายูไนเต็ดกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า โอลด์แทรฟฟอร์ด เต็มไปด้วยความทรงจำสำหรับผม แต่เราต้องกล้าหาญและก้าวไปข้างหน้า เพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ที่เหมาะกับอนาคต แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กำลังเขียนบทใหม่ของพวกเขา และสนามแห่งใหม่นี้อาจเป็นก้าวแรกของการกลับมาทวงบัลลังก์ทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การเปลี่ยนแปลงอาจน่ากลัว แต่ถ้าทำถูกต้อง มันจะนำพาไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม